ถ้ามีใครมาขายที่ดินสปก.ให้แล้วบอกว่าซื้อได้ไม่มีปัญหาอย่าเชื่อเด็ดขาดนะคะ เพราะที่ดินสปก.เนี่ยมันทำเกษตรได้อย่างเดียวค่ะทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะคะ นอกจากนี้ตามกฎหมายไม่สามารถซื้อขายได้ด้วยนะ ยกเว้นกรณีตกทอดทางมรดกแก่ทายาทโดยธรรม การซื้อที่ดินสปก.เนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากเลยนะคะ มีหลายคนซื้อแล้ว พอจ่ายตังค์เสร็จปั๊บมีปัญหาทันที เพราะว่าเขาไม่ยอมย้ายออกเราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ไปขับไล่เขาก็ไม่ได้ เขาจะทำกินต่อก็ได้ค่ะ หรือบางทีเขาทิ้งให้เราชะล่าใจนะคะ ให้เราทำกินปี 2 ปี 3 ปี เพราะเขาไม่มีที่ไป เขากลับมาทำกินในที่เดิมของเขาก็ได้อีกนะคะ เราไม่มีสิทธิ์ฟ้องขับไล่ใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะมันเป็นของเขาตั้งแต่แรกแล้ว นอกจากนี้คนขายก็อาจเสียสิทธิ์ทำกิน แล้วก็คนซื้อก็อ้างอะไรไม่ได้เลยค่ะ นอกจากนี้อาจมีโทษทางอาญาติดคุกได้เลยนะคะ